อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือกลับหัวคิดมีชีวิตวิถีเซน เขียนโดยบาหยัน เรื่องตกปลาอย่างไม่กังวลใจใดๆ ณ ริมฝั่งแม่น้ำใหญ่ มีเศรษฐีคนหนึ่งแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยชุดผ้าไหมอย่างดี พร้อมเครื่องประดับทองหยองหรูหราเดินมาพร้อมเบ็ดหนึ่งคัน เพื่อมานั่งตกปลา เมื่อมาถึงเขาก็เหลือบแลไปเห็นยาจกยากจน แต่งกายด้วยเสื้อผ้ามอซอคนหนึ่ง ตกปลาอยู่ริมแม่น้ำ ดังนั้นเศรษฐีจึงเดินเข้าไปพูดว่า ฮะ เจ้าชายยากจนเอ๋ย ทำไมเจ้าไม่คิดหาวิธีที่จะตกปลาให้ได้มากกว่านี้ล่ะ เจ้าจะได้รวยมากกว่านี้ ข้าว่าเจ้าน่าจะซื้อเรือมาสักลำ ชายยากจนถามว่า ข้าจะต้องทำอย่างนั้นทำไมกันล่ะท่านเศรษฐี เศรษฐีก็ตอบว่า นี่แน่ ข้าจะบอกเจ้าให้เอาบุญ ถ้าหากเจ้าซื้อเรือ เจ้าก็จะออกไปตกปลาได้ไกลกว่านี้ ที่นั่นย่อมมีปลามากกว่านี้ และเจ้าก็ย่อมจะมีเงินมีทองมากกว่านี้ ชายยากจนก็ถามต่อว่า เออ แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นเจ้าก็นำเงินที่ได้จากการตกปลาไปซื้อเรือที่ใหญ่กว่านี้อีก แล้วก็ไปตกในที่ลึกกว่านี้ ดังนั้นเจ้าย่อมจะได้ปลามากกว่านี้ เศรษฐีอธิบาย ชายยากจนก็ถามต่อว่า อืม แล้วหลังจากนั้นล่ะ โอ้ เจ้าชายยากจนเอ๋ย เจ้านี่โง่จริงๆ หรือว่าแกล้งโง่กันแน่ เมื่อเจ้ามีเงินมีทองมากมายก่ายกองเหมือนอย่างข้า เจ้าก็จะได้มานั่งตกปลาที่นี่อย่างหมดความกังวลใจใดๆอย่างไรล่ะ เข้าใจหรือยัง เศรษฐีตอบพลางกลั้วหัวเราะ ชายยากจนก็ตอบท่านเศรษฐีออกไปด้วยใบหน้าเย็นชา <laughs> ข้าจะต้องทำอย่างนั้นทำไมกันเล่า ก็ในเมื่อตอนนี้ข้าก็ตกปลาอยู่ที่นี่อย่างไม่มีความกังวลใจใดๆอยู่แล้ว มุมมองของคนรวยคือทำอย่างไรก็ได้ให้มีเงินเยอะๆ มุมมองของคนที่ปฏิบัติแบบเซนคือทำอย่างไรก็ได้ให้มีความสงบมากๆ แหมท่านเศรษฐีผู้หวังดีละก็คงจะคิดว่าความสุขของคนอื่นๆก็คงจะเหมือนกันกับตัวเอง นั่นก็คือการมีเงินมีทองเยอะๆ ซึ่งมันช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงราวฟ้ากับเหว กับความคิดของเจ้าหนุ่มยากจน ใช่ ถึงแม้เขาจะยากจน แต่ก็จนเฉพาะทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น อันที่จริงแล้วเขาไม่ได้อับจนความสุขเลย เขาถึงได้มานั่งตกปลาอย่างสงบและสบายใจ ไม่แน่นะ ไม่แน่ เขาอาจจะมีความสุขเสียยิ่งกว่าท่านเศรษฐีเสียอีกก็เป็นได้ แล้วก็ไม่แน่อีกเหมือนกันที่ท่านเศรษฐีจะมีความสุขจริงๆบนกองเงินกองทองของเขา ยากจนแล้วมีความสุข กับรวยแล้วมีความทุกข์ เอ เราจะเลือกอย่างไหนดีหนอ กลับหัวคิดแบบเซนคือ การอยู่อย่างไรก็ได้ให้ใจมีความสุข ไม่ทะเยอทะยานอยากได้จนเกินไป อยู่อย่างพอเพียงและพอดีกับชีวิตในทุกๆขณะจิต เท่านี้ก็เปี่ยมสุขแล้วใช่ไหม คนจนทั้งหลายเอ๋ย กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์